เราขอแนะนำเคล็ดลับเพื่อยกระดับการใช้งานรถยนต์ของคุณ จัดตำแหน่งที่นั่งคนขับให้ถูกต้อง ขั้นแรก เพื่อการนั่งที่สบาย ใช้ตัวควบคุมที่ด้านหน้าและด้านข้างเบาะนั่ง เพื่อปรับตำแหน่งตามความเหมาะสม อย่าลืมว่าพนักพิงหลังควรตั้งตรง โดยให้พนักพิงศีรษะอยู่เสมอศีรษะ
สำหรับการปรับพวงมาลัย ให้ผลักก้านล็อกที่อยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัย เพื่อทำการปรับตำแหน่งพวงมาลัยให้ถูกต้อง และอย่าลืมล็อกแกนพวงมาลัยเมื่อปรับหาตำแหน่งที่ต้องการได้แล้ว
เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณสำหรับ Apple หรือ Android ให้เปิดสัญญาณบลูทูธและกดไอคอนรูปโทรศัพท์ที่หน้าจอ SYNC ให้ทำตามขั้นตอนเพื่อทำการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ซึ่งใช้เวลาไม่นาน หลังเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อ ให้ทำตามขั้นตอนเพื่อดาวน์โหลดรายชื่อโทรศัพท์ และเปิดใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน โดยรถยนต์จะทำการโทรออกไปยังหมายเลขฉุกเฉินตามประเทศนั้นๆ โดยอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ปรับแต่งการแสดงผลบนแผงแบบดิจิตอล คุณสามารถปรับแต่งการแสดงผลของแผงหน้าปัดดิจิตอลได้ถึง 7 รูปแบบ
กดปุ่มเมนูบนพวงมาลัย เลือกปุ่มขึ้นลง เลือกแท็บ My View จากเมนูบนแผงหน้าปัด เลือกกำหนดค่า My View และเลือกการแสดงผลที่คุณต้องการใช้งาน
ต่อไปที่หน้าหลักของแผงหน้าปัด คุณสามารถเลื่อนปุ่มขึ้นลง และกดปุ่มโอเคเพื่อใช้งานโหมดการแสดงผลนั้นๆ
เปิดระบบสั่งงานด้วยเสียง SYNC4 ระบบสั่งงานด้วยเสียงของ SYNC4 ช่วยให้คุณใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เริ่มจากกดปุ่มคำสั่งเสียงบนพวงมาลัย หรือพูดคำเรียกก่อนเริ่มการสั่งงาน
ตัวควบคุมระบบปรับอากาศส่วนใหญ่ อยู่บริเวณแผงควบคุมที่ใต้จอแสดงผล สำหรับการปรับการไหลเวียนอากาศ ให้กดปุ่มที่แถบด้านล่างของหน้าจอ SYNC
การตั้งค่าไฟหน้า
มีหลายฟีเจอร์ที่เราได้ติดตั้งให้กับไฟหน้าของรถคันนี้ เช่น การปรับทิศทาง และความเข้มของไฟส่องสว่างแบบอัตโนมัติในบางรุ่น ปรับสวิตช์ควบคุมไฟส่องสว่างไปที่ออโต้เพื่อการใช้งานที่ครอบคลุมสูงสุด เท่านี้คุณก็พร้อมออกตะลุยค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว